โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเต
ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีนโยบายในการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงาน ด้วยการฝึกอบรม เน้นการเปิดโอกาสทางการศึกษา การเรียนรู้ และประสบการณ์ในการปฏิบัติราชการ
อันตเทปทาคิเนชยันโตโพธิยามุเลสา
ว่าที่ร้อยตำรวจตรีเกียรติกรโพธิขำ
ยังนันทิวัต โน
รองสารวัตรสายงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรมสถานีตำรวจภูธรนาโพ
เอ วังทวังวิชโย โห หิชยะสุชยมังคะเลอปราจิตปะลังเกเสเสปทวิโปคะเรอภิเสเกส
กระผม และผู้เข้ารับการประดับเครื่องหมายยศ รู้สึกเป็นเกียรติแก่ตนเองครอบครัวและวงตระกูล ที่มีความเจริญก้าวหน้า ในชีวิตการรับราชการ จะมุ่งมั่นตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุข ดูแลความสงบเรียบร้อยให้แก่ประชาชนให้สมเกียรติและศักดิ์ศรี ในฐานะที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อย่างแท้จริง และจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด สมกับการที่ได้รับเลื่อนชั้นยศสูงขึ้น ท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ รองผู้บังคับการผู้บังคับบัญชาทุกท่าน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการ
ผมขอให้นายตำรวจชั้นสัญญาบัตร ที่มาในพิธีประดับยศวันนี้นะครับนำพระบรมราโชวาทไปปฏิบัตินะครับ ท่านได้รับยศสูงขึ้นท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชา ท่านก็ต้องถือตามพระบรมราโชวาทนะครับการสั่งการของท่านนะครับต้องทำด้วยความเฉลียวฉลาด และให้ผู้ปฏิบัติตามเนี่ยเต็มใจที่จะปฏิบัติตาม อันนี้ความหมายลึกซึ้งนะครับในขณะเดียวกันท่านร้อยตำรวจตรีท่านมีผู้ใต้บังคับบัญชาท่านก็ยังเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของ สารวัตรรองผู้กำกับการผู้กำกับการตามลำดับชั้น ท่านก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ในวันนี้ผู้การพาพวกเราทุกคนมา กล่าวอุดมคติตำรวจต่อหน้าพระบรมรูปรัชกาลที่เก้า ที่สนามช้างอารีนา
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
กรุณาปราณีต่อประชาชน
กรุณาปราณีต่อประชาชน
อดทนต่อความเจ็บใจ
อดทนต่อความเจ็บใจ
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักมากในลาภผล
ไม่มักมากในลาภผล
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ดำรงตนในยุติธรรม
ดำรงตนในยุติธรรม
กระทำการด้วยปัญญา
กระทำการด้วยปัญญา
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต